สวัสดีค่ะ วันนี้พอดีมีเพื่อนถามมานะคะว่า ถ้าเกิดตะกันในหม้อข้าวเหนียว วิธีเอาออกเป็นยังไง ก็เลยอยากลองดูมั่งอะค่ะ อันนี้พอดีมีอุปกรณ์คือหม้อที่เป็นตะกันนะคะ ก็เลยอยากจะมาลองดูว่าเราจะใช้วิธีนี้แล้วจะเป็นยังไงนะคะ ก็เลยจะลองดูที่บ้านส่วนมากก็คือจะไม่ใช้วิธีที่แบบยุ่งยากซับซ้อนมากค่ะ เพราะว่า หลายๆคลิปที่แนะนำมาก็ดีนะคะ แต่ว่าเราก็อยากจะลองวิธีว่าใช้ได้เลยประจำวันเลยเร็วเลยเสร็จเลยอ่าจะมีวิธีไหนบ้างนะคะ ที่บ้านส่วนมากที่ใช้อะค่ะ ก็จะเป็นน้ำยาที่เป็นกรดผลไม้อะค่ะ วันนี้ก็เลยจะลองดูนะคะว่าใช้กับหม้อที่เป็นตะกันนี้นะคะ แล้วก็ฝอยขัดหม้อนะคะ จะเป็นยังไงก็จะลองดูนะคะ เริ่มเลยนะคะ เราก็จะลอง มาลองกันดีกว่าค่ะ ก็ใส่น้ำยา แล้วก็เอาฝอยขัดธรรมดาเลย เสียงดังหน่อยนะคะ เราก็จะเป็นวิธีดูแลแบบบ้านๆนะคะ ค่ะ ที่บ้านส่วนมากชอบใช้วิธีง่ายๆนะคะ ก็จะใช้พวกน้ำยากดผลไม้เป็นประจำ แล้วก็ใช้แค่ฝอยขัดหม้อค่ะ มันก็ออกง่ายดีนะคะ เนี่ยค่ะ มันก็ออกสะดวกง่ายเร็วนะคะ แล้วก็ข้างนอกก็ ขัดเล่นๆไป ก็ลองขัดดู อย่างละครึ่งใบนะคะ ก็เป็นวิธีที่ง่ายดีนะคะ ไม่ต้องหาอุปกรณ์หาอะไรยาก เราก็ออกได้เหมือนกันนะคะ นี่นะคะ ข้างใน ข้างใน ที่เป็นตะกันนะคะ ก็ใช้แค่ฝอยขัดหม้อ แล้วก็ น้ำยากดผลไม้นะคะ ก็ออกได้ ง่ายประจำ อ่า ใช้ประจำวันได้เลยนะคะ ลองดูนะคะ มันมีหลายๆวิธี ก็นี่ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งที่ ออกง่ายแล้วก็ประหยัดเวลานะคะ ลองดูนะคะ ถ้าอยากให้สวยก็ขัดไปอีกนะคะ ให้มันเงาแวววับเลยนะคะ อันนี้ขัดให้ดูนะคะ สวัสดีค่ะ